สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการรับเงินฟรี True Money Wallet นะครับผมมูลค่า 150 บาทนะครับกดเติมเงินกรอกเบอร์ Wallet ก็สามารถรับเงินเข้า True Money Wallet ได้เลยนะครับตัวนี้เนี่ยทำได้ฟรีนะครับทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ใครสนใจที่จะทำเงินฟรี True Money Wallet ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการทำเงิน True Money Wallet กันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรถึงจะได้รับเงินฟรีเข้า True Money Wallet นะครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเติมเงินฟรี True Money Wallet 150 บาทนะครับที่ผมได้รับเงินมาล่าสุดนั่นเองนะครับในการหารายได้เสริมฟรีบนอินเทอร์เน็ตหรือว่าในส่วนของ Google นะครับทำได้ทั้งมือถือ Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์ใครสนใจฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะไปดูวิธีการและก็ขั้นตอนการเติมเงินได้เลยในคลิปนี้นะครับสำหรับเว็บไซต์นะครับที่ผมใช้ในการทำเงิน True Money Wallet 150 บาทมาล่าสุดนะครับผมทำจากเว็บไซต์นี้เลยนะครับมีชื่อว่า Bucksify นะครับเป็นอีกหนึ่งเว็บในการสร้างรายได้ออนไลน์ฟรีที่ไม่ต้องลงทุนทำได้ทั้งมือถือ Android iOS แล้วก็บนคอมพิวเตอร์ลิงก์สมัครนะครับผมจะอยู่ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะปักหมุดไว้ให้เลยสามารถกดสมัครผ่านมือถือของเพื่อนๆได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Android iOS หรือว่าบนคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก PC สมัครทำฟรี 100% นะครับสำหรับวิธีการสมัครนะครับผมจะแนบไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้นะครับสามารถเข้าไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับต่อมานะครับผมเรามาดูในส่วนของหน้าหลักกันก่อนนะครับหน้าหลักเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเมื่อวานนี้นะครับประมาณ1วันหรือว่า2วันที่แล้วนะที่ผมได้ลงคลิปการถอนเงินไปล่าสุดนะครับในส่วนของวิธีการถอน150 บาทเข้าบัญชี True Money Wallet เดี๋ยวผมจะทำการสอนวิธีการเติมเงินเข้า True Money Wallet ก่อนการใช้งานนะครับว่าต้องเติมแบบไหนอย่างไรแล้วก็จะได้รับเงินจริงหรือเปล่าเข้า True Money Wallet นะครับของรางวัลนะครับให้เรากดมาที่เมนูที่2นะครับแล้วก็กดเลือกไปที่การถอนเงินที่ผ่านมาเนาะผมได้ทำการถอน150 บาทนะครับเป็น True Money Wallet นะครับถอนไปเมื่อวันที่18นะครับวันนี้เป็นวันที่20นะครับผมก็ตามกำหนดการที่เขาได้แจ้งไว้นะครับผมก็คือ 2-3 วันเนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัลซึ่งเงินรางวัลที่เราแลกไปเนี่ยจะยังไม่เข้าบัญชี True Money Wallet นะครับเรายังต้องทำการเติมเงินเข้า True Money Wallet ด้วยตัวเราเองนะวิธีการเติมกดเข้ามาที่ประวัติการแลกนะครับแล้วก็กดเข้าไปที่สำคัญตรงนี้เลยแล้วก็กดเปิด URL ขึ้นมาพอเราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยให้เราทำการกดเติมเงินได้เลยจากนั้นนะครับผมให้เราพิมพ์เบอร์ wallet ของเรานะครับหรือว่าบัญชี True Money Wallet ของเราลงไปทั้ง2ช่องเลยนะจะใช้บัญชีของใครก็ได้นะครับถ้ามีของเพื่อนเราเรายืมได้แต่ถ้ามีของแฟนเราเราก็สามารถนำของแฟนเรามาใช้ได้ถ้าเราไม่มีหรือเราจะใช้ของใครก็ได้นะถ้าเราอยากจะใช้ในการรับเงินแต่ต้องเป็นคนที่เราไว้ใจและก็สนิทในการใช้งานนะครับเพราะว่าบางคนอาจจะโดนถูกหลอกได้นะในการยืมบัญชีของเขามาแล้วเราโอนเงินเข้าไปบัญชีของเขาและเขาไม่โอนเงินให้เรานะครับอันนั้นเราจะเสียดายนะครับผมก็แนะนำให้ไปสมัคร True Money Wallet ก่อนนะครับใครยังไม่ได้สมัครไปสมัครนะครับวิธีการสมัครใน YouTube มีคลิปสอนเยอะมากนะครับผม ผมได้ทำการเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของปุ่มเติมเงินเนี่ยมันหายไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็ขึ้นเป็นเงินรางวัล True Money Wallet นะครับผมเราสามารถเช็คผ่าน True Money Wallet ของเราได้เลยว่ายอดที่เราเติมไปเมื่อกี้เนี่ยเข้าแล้วหรือยังนะครับอันนี้ก็เป็นหน้าจอของ True Money Wallet นะครับที่ผมได้ดึงมาจากหน้าจอมือถือนะนี่เปิดให้ดูเทียบกันเลยนะครับตรงนี้นะครับผมเป็นหน้าจอมือถือนะครับที่มีการแจ้งเตือนนะครับยอดเงินที่ผมได้ทำการเติมไปนะครับ150 บาทเข้าบัญชี True Money Wallet นะครับก็ให้เราดูที่ด้านขวามือตรงนี้เป็นจอมือถือนะครับเวลาก็ตามนี้เลยนะครับ 16:17 น.เป็นวันที่ 20 นะครับวันพฤหัสนะเดือน 7 นะครับแล้วก็ตรงนี้มีการเติมเงิน True Money Wallet 150 บาท ที่ได้เติมไปเมื่อกี้เลยนะเข้าเรียบร้อยละนะครับเห็นไหมเข้าเร็วมากนะครับถ้าเรายังไม่ชัวร์ว่ามันเข้าจริงหรือเปล่าเราก็มากดดูตรงรายการในบัญชี True Money Wallet ของเรานะครับอันนี้ก็คือยอดเงินนะครับที่ผมได้ทำการเติมไปเมื่อกี้150 บาทนะครับได้รับเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ 16.16 นะครับผมนี่เลยยอดนี้นะเมื่อเราเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำเงิน True Money Wallet กันเลยนะครับว่าจะทำอย่างไรแต่ละเมนูนะครับเมนูที่1นะครับแผงควบคุมก็จะเป็นในส่วนของหน้าเว็บไซต์เลยนะครับมีอะไรบ้างก็จะมีระดับเลเวลของเรานะครับนี่เป็นระดับเลเวล9นะของผมในกรอบสีม่วงเนี่ยผมอยู่ระดับ9นะครับแล้วก็ด้านขวามือเนี่ยก็จะมีโบนัสประจำวันโบนัสความภักดีแล้วก็คะแนนที่เราได้รับจากการเชิญเพื่อนว่าเราได้รับคะแนนเท่าไหร่นะครับตรงนี้ผมมี1698ที่ได้รับจากการเชิญเพื่อนนะครับ quest ประจำวันก็ทำได้ทุกวันเลยนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีธุรกรรมนะครับ10รายการล่าสุดนะครับว่าเราเนี่ยได้รับคะแนนจากช่องทางไหนบ้างมันก็จะขึ้นแจ้งเราเลยเมนูที่2นะครับก็คือการถอนเงินการถอนเงินเนี่ยมี2วิธีนะครับ1เป็นสกุลเงินคริปโต2เป็นบัตรของขวัญหรือว่า True Money Wallet นะสกุลเงินคริปโตเนี่ยก็จะเป็น Bitcoin Litecoin Dogecoin Digibyte Ethereum Tron Zcash Dash Cardano BNB USDT Nano และก็ Monero ซึ่งเหรียญคริปโตตรงนี้เนี่ยไม่ได้จำกัดกระเป๋าในการรับเงินนะครับเราสามารถเลือกใช้กระเป๋าไหนก็ได้ในการรับเงินทุกกระเป๋าเลยนะครับ Bitkub SatangPro Binance Zipmex Coinbase FaucetPay เราสามารถเลือกใช้ได้เลยเขาไม่ได้จำกัดเนาะและขั้นต่ำของแต่ละเหรียญคริปโตเนี่ยเขาไม่ได้จำกัดเท่ากันนะบางเหรียญก็มากกว่าบางเหรียญก็น้อยกว่านะครับซึ่งแต่ละเหรียญเนี่ยเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยว่าต้องใช้กี่คะแนนในการแลกเปลี่ยนเงินคริปโตนั้นๆนะครับผมเรามาดูที่บัตรของขวัญนะครับก็จะเป็น True Money Wallet AIS Lazada Lotus Starbucks Shopee Pay Grab หรือว่าของรางวัลอื่นๆเราก็สามารถแลกได้สำหรับตรงนี้เลยนะครับลองเข้ามาดูก่อนได้เลยนะสำหรับ True Money Wallet นะทุกคนก็จะเริ่มต้นที่100ถึง 1,000 บาทเราสามารถแลกเงินได้เลยเมื่อเรามีคะแนนครบตามจำนวนที่เขากำหนดไว้นะครับอย่างเช่นตอนนี้เนี่ยผมมี 33,700 81 คะแนน สามารถทำการแลกได้อยู่ที่ 100 บาทแล้วนะ ก็เพิ่งแลกไป 150 แลกได้อีก 150แลกได้อีก 100 บาทนะครับผม การแลกเงินไม่ยากเลยดูตามคลิปวิดีโอนะครับที่ผมได้สอนไปนะสำหรับใครที่อยากจะแลกเป็น Shopee Pay นะครับ Shopee Pay เนี่ยก็ใช้ได้หลายอย่างเลย 1 คือการซื้อของออนไลน์ในแอป Shopee หรือว่าจะเอาไปเติมเกมออนไลน์ในส่วนของค่าย Garena หรือจะใช้ในการโอนเงินเข้าบัญชีธนาคาร เพื่อที่จะเอามาเป็นเงินสดในการใช้ของในชีวิตประจำวันใช้ได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็ไปหาวิธีการทำเพิ่มเติมได้เลยใน YouTube มีสอนครับสำหรับ Shopee Pay เนาะต่อไปก็เป็นเมนูที่ 3 นะครับ My Wallet หรือว่ากระเป๋าเงินของเรา ตรงนี้เขาก็จะแสดงนะครับว่าเราเนี่ยได้ทำการทำเงินนะครับยอดเงินคงเหลือเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถอนไปทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ ซึ่งผมทำการถอนเงินไปเนี่ยอยู่ที่ 432.7 ดอลลาร์แล้วนะครับ ถามว่าเป็นเงินกี่บาทเราก็ใช้ Google ในการคำนวณได้นะ ถอนไปทั้งหมด 14,725 บาทแล้วนะครับ ตั้งแต่ใช้งานของ Bucksify มานะครับ ก็ถอนมาเยอะมากนะครับ ก็ไม่ได้ว่าทำแค่อาทิตย์เดียวเดือนเดียว 2 เดือน 3 เดือนได้เงิน 14,000นะ ผมเริ่มทำมาก็ตั้งแต่ทางเว็บเนี่ยเริ่มมีมาเลยนะครับจำไม่ได้แล้วว่ากี่ปีแล้วนะ ก็ทำมาเรื่อยๆนะครับผมต่อมาก็จะเป็นช่องทางในการทำคะแนนนะครับในส่วนของ Bucksify ก็คือช่องทางหลักๆเลยของเว็บไซต์นี้ก็คือการทำแบบสำรวจ หรือว่าตอบแบบสอบถามออนไลน์นะครับใครที่เป็นสายแบบสำรวจอยู่แล้วนะครับก็จะมี BitLab CPX Profit แล้วก็ Udo ตรงนี้เนี่ยเราสามารถทำเพิ่มเติมได้เลยนะครับก็กดเข้าไปตอบเข้าไปทำได้เลยเนาะมี Time War หรือว่าเว็บไซต์อื่นๆ ที่เราสามารถเข้าไปทำเพื่อที่จะรับในส่วนของคะแนนได้ อันนี้ผมไม่สามารถเปิดเป็นสาธารณะ เพื่อที่จะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้รับเข้าไปดูกันนะครับก็ไม่สามารถเปิดได้นะก็ลองกดเข้าไปดู เมนูต่อมานะครับก็จะเป็นการกดรับคะแนนทุก 1 ชั่วโมง 60 นาทีกดได้ทุกวันทุก 1 ชั่วโมงนะครับกดได้เรื่อยๆเลยนะครับกระดานผู้นำเนี่ยก็จะเป็นการจัดอันดับ Leaderboard แบบรายวันก็รายเดือน หากเราใช้งานในส่วนของตัวเว็บไซต์ติดอันดับแบบรายวัน 1-10 เขาก็จะมีคะแนนแบบให้รายวัน ถ้าเป็นรายเดือนเนี่ยก็จะมากหน่อยนะครับเยอะขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่ามันต้องแข่งขันกันนะไม่ใช่ว่าคุณทำแล้วคุณจะได้นะครับต้องแข่งขันกับคนอื่นๆในการใช้งานนะครับไม่ใช่แค่มีไทยอย่างเดียว มีประเทศอื่นๆด้วยนะทุกคนนี่ครับมีประเทศอินโดนีเซียนะครับสหรัฐอเมริกานะครับผมเห็นไหมนี่ครับเขาก็ทำนะมีคนไทยติดด้วยนะซึ่งก็มีหลายประเทศที่เขาใช้งานเว็บไซต์นี้นะครับช่องทางต่อไปเลยเนี่ยก็จะเป็นระบบของการอ้างอิง หรือว่าการแนะนำเพื่อน ในการแนะนำเพื่อนเนี่ยเพื่อนๆจะทำหรือว่าไม่ทำก็สามารถถอนเงินได้ ถ้าคุณอยากมีรายได้มากขึ้นเนี่ยคุณก็ต้องแนะนำเพื่อนด้วย แนะนำได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Line YouTube TikTok โดยการแชร์ลิงก์ตรงนี้ออกไปนะครับซึ่งการแชร์ขึ้นอยู่กับความสร้างสรรค์ของเพื่อนๆได้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็น quest นะครับเป็น quest ประจำวันนะครับซึ่งทำได้ทุกวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการกรอกแบบสำรวจได้รับคะแนนจากการเชิญเพื่อนต่างๆเนี่ยสามารถทำได้ทุกวันนะครับ quest ตลอดชีพอันนี้จะทำได้แค่ 1 ครั้งต่อวัน1 ครั้งต่อภารกิจนะครับผมมันทำได้แค่ครั้งเดียวนะลองทำดูได้เลยนะครับประมาณนี้ Bucksify นะครับผมยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับใครที่ยังเล่นอยู่ก็เล่นได้แล้วก็ทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ